อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะจ๊ะเฮ้ยเจ้าชีสนี่ใช่ไหมร้านที่นายบอกเนี่ย ใช่แล้วที่นี่มันเป็นร้านที่ฉันบอกไงเป็นร้านพิซซ่าที่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะ cmmo65 แล้วนี่ไอ้เจ้าหนูนายมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ตอนนี้เชฟเขาเริ่มบ้าคลั่งแล้วนะ นายรีบหนีออกไปแล้วเหมือนฉันจะได้กินหนูสกปรกนะ แล้วก็เด็กน้อยที่หลงเข้ามา เฮ้อช่วยฉันด้วยฉันโดนเชฟเอามาทำเป็นพิซซ่า อย่าบอกว่า เราต้องหนีออกจากที่นี่อีกแล้วนะ เจ้าชีสฉันก็ว่าเหมือนกันนะรีบหนีไปเร็วปึ๊บปึ๊บประตูโดนล็อกหมดแล้วอ่ะเซียวก็ใช่นะสิประตูฉันล็อกไว้ตั้งนานแล้วจ้าถ้างั้นฉันว่าเราหนีไปหลังร้านกันดีกว่าเจ้าชีสใช่แล้วหนีไปหลังร้านเลยเฮ้ยพวกนายจะไปไหนอ่ะกลับมาหาฉันก่อน ฮึบกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ในเกมของ Roblox นะครับกับในแมปของ พิซซ่าโอ้คาร์ด ตอนนี้มันไม่มีเวลา ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับไปเราไปเริ่มกันเลยครับทุกคนดูสิพิซซ่าไหม้เมื่อได้แกะ เพื่อนตัวแตกตายกลายเป็นสลายผงของโกโก้คัน ทุกคนต่อไปก็ด่าไส้กรอก
ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดทอดดอกไม้ปาโลนี่
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้
ทอดไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอก โบโลน่าทาโก้
ไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่
พูดถึงไส้กรอกนี่เพลงลอยมาเลย เพลงดังในปี 2020 ปีกไก่ทอดเนี่ย ไม่รู้คนไทยเราเป็นอะไรกับปีกไก่ทอดเนี่ย
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทา
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกไฟฟ้าโรนี่ ไม่เปิดประตูล่ะอ๋อเปิดแล้ว ต่อไปก็โซนมะเขือเทศนะครับ <coughs> พอพูดถึงโซนมะเขือเทศเพลงลอยมาอีกแล้ว แต่จำชื่อเพลงไม่ได้อ้าวโอ้ยอุ้ย ตกลงมาที่คอไป เราต้องปีนพวกมะเขือเทศพวกนี้เข้าไปขึ้นไป ถ้าเกิดเราเอ้ยปุ่มเดินเอ้ย เขามะเขือเทศ จากใน Google เนี่ยมาแปะเป็น PNG Apex มะเขือเทศ เทศต่อไปเราเข้ามาที่ห้องครัวเชฟกันได้แล้วนี่นายเงียบๆหน่อยนะ เพราะตอนนี้เชฟเขากำลังทำอาหารอยู่นายรีบไปก่อนนะก่อนที่เชฟเขาจะหันมารู้ตัวนายนะ แล้วอะไรลอยขึ้นไปเนี่ยทุกคน นี่จะเป็นเกมพัดที่ขายสลิงเหรอมั้ง นี่ไง นั่งลอยมันลอยได้ยังไงวะ ผมพากย์เสียงเจ้าเชฟตัวนี้คล้ายๆกับเด็กเนิร์ดเลย ไม่ต้องสนใจมันมากหรอก เฮ้นาย ช่วยฉันด้วยฉันโดนต้ม ฉันไม่อยากเป็นอาหารของเจ้าเชฟ แต่ฉันจะกลับมาช่วยนายนะ ตอนนี้เรามาถึงด่านแป้งนี่นอยตอนนี้เชฟกำลังทำแป้งอยู่นะนายต้องระวังที่บดของเชฟด้วยเพราะเขาจะบดนายเป็นชิ้นๆเลยนายก็จะแบนราบตายไป เฮ้ยพวกเราทุกคนเหมือนเราต้องระวังเชฟด้วยนะครับ นี่เชฟเขากำลังหั่นอยู่ฮึบฮึบฮึบต้องกระโดดไปด้วย โอเคเรามาถึงที่ด่านล้างจานแล้วครับ เราต้องปีนจานพวกนี้ขึ้นไปนะครับทุกคนดูสิน้ำล้นหมดเลย มีหม้อที่ต้มคนเสร็จแล้ว ต่อไปเส้นสปาเกตตี้นี่นาฉันจำได้ ฉันเคยกินเส้นนี้อยู่ ขาฉันไม่ควรตายนะแต่ฉันว่าขาหักมากกว่าแหละ เหมือนต้องปีนเส้นสปาเกตตี้ให้ดีๆนะครับ เรากำลังจะได้กินข้าวแล้วหิวมากเลยวันนี้ โอเคครับเมื่อกี้ที่อัดผมมันหายนะครับ กระโดดห้องนี้มันมีเลือดด้วย ต้องระวังเลือดด้วยแหละแล้วก็มาที่ตรงนี้ เอาไม่นะนาย นะตรงนี้มันจะเป็นเลเซอร์ด้วยแหละนะต้องระวังด้วยแหละห้องต่อไปมันมีพิซซ่าเยอะแล้วเลยนะ ฮึบ ผ่านมาถึงจุดนี้แล้วทุกคนเราต้องรอดกันไปให้ได้ มีใครผ่านมาถึง ปึ๊บเฮ้ยทุกคนด้านล่างมีแต่พิซซ่าทั้งนั้นเลยอะทุกคน ถ้าเกิดเราตกลงไปนี่เราตายเลย ฮึบ ไอ้ cmmo65 อะไรหรอแล้วนั่นมันพวกพี่ๆบ้านด้าน ข้างบ้านนายนี่นาเออฉันจำได้แล้ว นี่ไอ้หนูนี่ไอ้น้องปีนขึ้นมาบนตัวพี่เลยพี่ยอมเสียสละ ขอบคุณมากนะคะพี่ อย่าลืมทำบุญให้พี่ด้วยล่ะ ได้เลยค่ะได้เลยครับไป ทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาได้แล้วนะ เฮ้ยร้ายเลยเนี่ยแล้วก่อนที่รถส่งพิซซ่ามันจะออก เราต้องรีบปีนแล้วล่ะ มันไม่มีเวลาแล้ว รถส่งพิซซ่ามันกำลังจะออกแล้วนะครับ เชฟเขากำลังแพ็คของพิซซ่าอยู่ ถ้าเกิดเบนมันมาดูคลิปนี้ นี้หรือ CCG 7804เดี๋ยวได้มาดูคลิปนี้เนี่ย ฝากฟังคำนี้ด้วยว่า กลับมาทำช่องเหมือนเดิมเถอะ แล้วก็มาเล่นกับผมด้วยแหละ ผมกำลังหาวิธีสมัคร Discord อยู่นะครับ ถ้าเกิดใครรู้วิธีสมัคร Discord นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น เดี๋ยวผมจะมาเล่นกับเบนให้ดูนะครับ ปุ๊บกระโดดเข้ากล่องพิซซ่า เราต้องรีบไปกันแล้วล่ะ มัน เหมือนฉันได้ยินว่าเชฟบอกกับเชฟบอกว่าจะออกรถภายในอีก10 นาที ตอนนี้มันเหลือแค่เวลา9 นาทีแล้วนะ เดี๋ยวรีบเข้าไปเลยปึ๊บตอนนี้ละ เย้พวกเรามาถึงกันที่บ้านแล้วสิเจ้าชีสใช่แล้ว เย้ เย้รีบหนีกลับบ้านวิ่งวิ่งกลับบ้านไปแล้ว ฉันยังจะถึงบ้าน แม่คะผมกลับมาถึงบ้านแล้วครับ เฮ้เก็บตรา โอเคนะคะ เอ้ย ยังไม่ถึงตอนนั้นดิฮึบไป โอเคนะ
You better back down, 'cause I'm coming for you.